สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านครับอยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ วันนี้ วันดีมากๆเลยครับผมพาทุกคนมาที่วัดนางนองนะครับถนนวุฒากาศนี่เองนะครับ ที่นี่มีการเปิดพระอุโบสถให้พุทธศาสนิกชนและผู้ใจบุญได้เข้ากราบสักการะ ขอพร องค์พระมหาจักรพรรดินะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ บรรยากาศคึกคักมากๆเลยครับ ผู้คนจากทั่วสารทิศมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับในช่วง เทศกาลตรุษจีนด้วยเป็นวัดในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็เปิดให้เข้าสักการะบูชาขอพรกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ จนตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆ ก็ยังเนืองแน่นไปด้วย ผู้คนนะครับที่มากราบไหว้ขอพร ในช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงนี้ก็จะเปิดให้เข้าชม ประมาณ 3 วัน 3 วันหมายความว่าในช่วง เทศกาลตรุษจีนนะครับ เปิดถึง 3 ทุ่มแต่ถ้าเป็นช่วง วันธรรมดาก็เข้าชมเข้า กราบสักการะขอพร มาขอพรได้ตั้งแต่ เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ คนก็จะน้อยหน่อย แต่ในช่วงเวลานี้นะเป็นช่วงตรุษจีนด้วย ช่วงเย็นๆมีผู้คนมากราบไหว้ขอพร ในช่วงนี้นะเยอะมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดตั้งแต่ในช่วงเวลาเช้านะฮะ แต่ตอนนี้คนก็เยอะครับ ผมยังเข้าไปด้านในไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะเข้าไปภายในต้องต่อแถวยาว ยาวมากๆนะครับ เรียกว่านู้นไป ด้านหลังของพระอุโบสถเลยนะครับ หางแถวก็จะอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ อ้อมไปทางด้านหลังเลยนะครับทุกคน บรรยากาศช่วงเย็นๆดีมาก บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวผม จะลองขึ้นไปด้านบนนะฮะ น่าจะอยู่ด้านหน้า ของพระอุโบสถเท่านั้นนะครับ ขึ้นไปด้านบนไม่ได้ จะพยายามถ่ายองค์พระให้ท่านได้ชมกันนะครับ อย่างงดงามมากๆครับ พระพุทธรูปทรงเครื่อง เรียกว่าเป็น พระพุทธรูปเพียงไม่กี่องค์ในประเทศไทยนะฮะ น่าจะมีประมาณ 2-3 องค์นะครับ ที่นี่งดงามจริงๆครับ
อาตมาเนี่ยไปหลายวัดมาก็ไม่เคยเห็นว่าวัดไหนจะมีศาลเจ้าฮกลกซิ่วเนี่ย อยู่หน้าพระอุโบสถก็มีที่วัดนางนองนี่แหละเพราะว่า
ดีที่ไม่เป็นอะไรเพราะว่ามันจะเซลฟี่กลัวไม่ได้คอนเทนต์ อาหาร ส่วนใครจะเข้าห้องน้ำนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เดี๋ยวผมพาชม ผู้คนที่มาอยู่ที่นี่นะครับ ดูสิครับต่อแถวกันยาวเลย นี่คือทางขึ้นของพระอุโบสถนะครับ นู่น หางแถวนี้อยู่ ทางขึ้นนี่นะครับ นู่นนะครับ ต้องเดินอ้อมมานะครับ เป็นตัวยูแล้วก็กลับมาทางเดิม เรียกว่า เนืองแน่นจริงๆครับ คึกคักมากๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านหน้าของพระอุโบสถก็ยังคง กราบไหว้บูชาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือนะคุณโยม ถ้าเป็นทางลงก็อย่า
ตรงนี้คือ ทางขึ้น และก็เข้าไปภายในพระอุโบสถนะฮะ ด้านในนี้แน่นไปหมดแล้วครับ องค์พระประธานในพระอุโบสถงดงามจริงๆครับทุกคน อยากให้ได้มาเห็นนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศที่งดงามในช่วง เทศกาลตรุษจีนนะครับ ขอให้ทุกคน เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ และพบกันใหม่ครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
มาใหม่ต่อแถว ได้เลยค่ะ รองเท้าอย่าลืมถอดนะคะ